สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับในเกม Avabel online นะครับผมก็ได้แอบนะครับแอบลงมาแจมเนาะ แจมดันนะครับเป็น dungeon Advance นะเป็นดันประจำวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่เพื่อนๆทุกคนนะครับหรือว่า เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะเรียกว่า ดัน Awake นะครับเป็นดัน Evo นั่นเองนะครับก็คือแต่ก่อนผมก็เรียกดัน Evo นั่นแหละเพราะว่า ลงมาแล้วก็มา drop เอา Evo นะครับ ในดันนี้นะครับมันก็จะมีพวก Evolution นะครับแล้วก็มีเศษของ Evolution นะ แล้วมันก็ จะ drop นะครับของสำคัญบางอย่างนะครับ ในแต่ละชั้นแล้วก็ drop จาก ไอ้พวก ของเขาเรียกว่าของนี่มันตกจากมอนน่าจะเป็นในพวก Evolution เนาะแล้วก็ เศษของ Evolution นะครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูนะว่า ผมตีเนี่ยโคตรเบามากเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับในตี้นี้โคตรโหดเลยนะครับเพราะว่าผมลงมาแจมเนาะ ที่แรกผมเข้าห้องไม่ได้นะครับ เหมือนเขาจำกัด หัวตี้นะครับหัวตี้เขาจำกัด Battle Power นะ แต่ไม่รู้ทำไมนะเขาจัด จำกัดนะครับ เขาแบบว่าจัดปาร์ตี้เขาอะ เขาจำกัดที่ สี่หมื่น กว่าแต่ว่า อ่า Battle นะครับ Power Battle ของผมอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าเนาะผมก็ได้ถอดเกราะนะครับเข้ามาพอเข้ามาในห้องปุ๊บ เพื่อนเขานะครับเปิดปาร์ตี้นะครับ ให้ผมแบบว่าเข้าปาร์ตี้ด้วยนะ ผมก็ ที่แรกก็เข้าไม่ได้นะผมเข้ามาปุ๊บผมก็สวมเกราะเนาะ สวมเกราะ ทีแรกเข้าไม่ได้ถอดเกราะอีกครับถอดเกราะแล้วค่อยมาเข้าปาร์ตี้นะครับเข้าปาร์ตี้เพื่อนเขานะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับในปาร์ตี้เนี่ยหัวตี้นะครับตั้งไว้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน เนาะ พลัง Battle Power ผมก็ได้ถอดเกราะแล้วก็เข้าไปนะครับถึงจะเข้าได้นะพอเข้าปุ๊บผมก็สวมเกราะครับ พลัง Battle Power ของผมก็ขึ้นมาที่ ห้าหมื่น นิดๆนะครับ อ่าช่วงนี้เองนะครับผมก็ได้ลองมาเปิดนะครับเปิด damage ของเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มปาร์ตี้นะ ดีอย่างหนึ่งนะครับเราเข้าไปแจมปาร์ตี้คนอื่นนะครับเราแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยมากเนาะ อันที่จริงเราเข้ามาเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเพื่อนๆครับ นะ <laughs> damage เราเนี่ยหลักหมื่นนะ อ่าหมื่นสองหมื่นนะครับอ่าอาจจะมีผม ทำ damage บางตัวไปประมาณสี่ห้าหมื่นเนาะแต่ดูเพื่อนๆนะครับ ดูดิ สองแสนน่ะหลักแสนทำได้ยังไงอ่ะ แล้วสังเกตนะครับ เนี่ย เพื่อนของเราอีกคนหนึ่งนะครับที่มีรูปโลโก้เป็นธงชาติไทยนะ ชื่อกิลว่าสยาม จี เอช หรือเปล่านะ แล้วก็ชื่อตัวละครเขานะครับ อี ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็ damage โคตรแรงนะ ผมเห็นนะเขาฟันเนี่ย โจรตัวนี้นะ ทำ damage ได้อยู่ที่ สองแสน กว่านะครับ แป๊บเดียวอ่ะ ตายแล้วมอนน่ะ เราต่อยแค่ สองหมื่น นะ หมื่นหนึ่งนะครับ ถ้าไปเจอไอ้มอนที่แบบว่ามอนคอนะ หรือว่าบอสนะครับ ผมตีเข้าแค่หมื่นเดียวนะครับ ดีดิ ดูดิ โอ้โห บางดอกมี สามแสน นะครับ แล้วนะครับ ดูนักเวทเนาะ ไอ้นักเวทนี่ก็ใช่ย่อยนะครับ นักเวทเนี่ย โหดมากเลยอะ ยิงเวททีเป็นแสนน่ะ แล้วบางทีนะครับ เขายิง skill ที่แบบว่าเป็น skill ของคลาส สามร้อย นะ มี สี่แสน นะครับ สี่แสน กว่านะ สามแสน สี่แสน เลยนะ damage อะ ของเรานะเต็มที่นะครับ ได้แค่แสนหนึ่งนะ ถ้าเป็น skill ของคลาส สามร้อย นะครับ อ่า ดูดิ ดู สี่แสนห้า สามแสนหก โหดเกินไปไหมครับเนี่ย อือหือ อันที่จริงนะครับ คลิปนี้ผมก็ที่แรกว่าจะลองเข้ามาเล่นๆนั่นแหละ อ่า พอดีผมเห็นเป็นแบบว่าเป็นห้อง อี โว นะครับ เป็นปาร์ตี้ที่แบบว่าจัดปาร์ตี้เข้าชั้น สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับ ก็ผมอยากจะลองเข้ามาดูนะครับว่าเราจะ drop อ่า โอ อาร์ บี Spina หรือเปล่านะครับ เป็น โอ อาร์ บี Free Mana นะครับ ก็ผมก็ได้ทดลองเข้ามานะครับ พอดีผมเห็นห้องนั่นแหละ ที่แรกคิดว่าจะเข้าไม่ได้แหละ ถอดเกราะครับ แล้วก็เข้ามาได้เฉยเลย ดูดิ เราก็เล่นแบบเออๆนะครับ บางคนนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะดูแบบว่ามึนๆงงๆสักหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมตั้งค่านะครับ setting ไว้ที่ <coughs> การ control นะครับ ผมตั้ง support ไว้นะ ผมไม่ได้ตั้งฟรีนะครับ เพราะว่าผมอยากจะกด skill แล้วก็ให้มันตามมอนไปนะ ก็ทำให้เราแบบว่าเวลาลงดันลงอะไรมันก็ง่ายขึ้นเนาะ <coughs> แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ที่ผมได้คริสตัลทันเดอร์นะ อยู่ๆฟุกได้เฉยเลยอะคริสตัลของบอสชั้น สี่สิบสอง ครับทุกคนนะ ที่ผมเอาไปอวดในต้นคลิปนะครับ อ่า ผมเข้ามา นี่แหละ ก็ต่อยๆตีๆไปกับเขาเนี่ยแหละ นิดๆหน่อยๆเนาะ เพื่อนๆนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้อะไรเนาะ มันก็ drop ก้อนหิน อี โว ชิ้นใหญ่ แล้วก็เศษ อี โว มีเศษ Awake Crystal นะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนของบอสชั้น สี่สิบสอง นะ แล้วก็มีอะไร สปิริต อะไรสักอย่างนี่แหละ <coughs> เหมือนเป็นเผ่าของ อ่า อะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ เป็น น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์นั่นแหละ เมื่อกี้นะครับ ผ่านไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมได้นะครับ มันแวบหนึ่งนะ ที่ผม drop ได้นะครับ ก็ผมมัวแต่พูดเนาะ ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเลย ก็ไปดูได้นะครับ อ่า ต้นคลิปเลยที่ผมอวดมานะครับ ก็มีคริสตัลนะ คริสตัลบอร์ด เป็นการลงครั้งแรกนะครับ นานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่มันอัปเดตใหม่มาเนี่ย ผมลองลงมาเล่นคนเดียวดู ไม่ผ่านนะครับ ไม่เคยผ่านเลย เพราะว่านี่เห็นไหม ตีเขาเข้าดอกละหมื่นเอง มันจะไปตายแย่ได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆ ดูดิ มันจะไปตายได้ยังไง ดูดิ เพื่อนคนอื่นเขาทำ damage โอ้โห เป็นแสนน่ะ แล้วเราทำหมื่นเดียวอ่ะ เออ พอดีผมยัดธาตุอาวุธ เป็นธาตุแสงด้วย แพ้บอสของชั้นนี้ด้วยนะครับ เนาะ ก็นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูๆนะครับ ถ้าใครที่อยากจะลงนะ ก็แนะนำนะครับ ให้ลงเป็นปาร์ตี้นะครับ ลงเป็นกลุ่มแบบนี้นะ ลงหกคนเนาะ ก็จะได้สบายๆหน่อยนะครับ ก็ อ่า ตอนนี้ก็เราทำการปราบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ที่แรกผมก็งงๆอยู่นะ อ่า ทำไมมันให้ออก dungeon วะ แต่ก่อนนะครับ เราจะไปที่ห้องรับรางวัลนะ แต่ตอนนี้มันให้ออกจากห้องเลยนะครับ ไม่มีห้องรับรางวัลเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมเลื่อนให้ดูเนาะ ของที่ drop ได้ก็มีชิ้นส่วนบอสนะครับ นี่ไงเห็นครับ เห็นไหมครับ อ่า Thunder Crystal นะ ของดีนะ ที่ได้มานะครับ ลงครั้งเดียวแล้วก็ได้เลยนะครับ แล้วก็มีไอ้พวก อ่า Evolution นะครับ เดี๋ยวผมมาให้เพื่อนๆดูในกระเป๋าดีกว่าเนาะ จะได้ชัดเจนนะครับ เมื่อกี้ผมเลื่อนลงก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่า เห็นไหมครับ มี Thunder Stone เนาะ แล้วก็ Thunder Inner Core เนาะ เป็นเศษของบอสนะครับ ชิ้นส่วนบอส แล้วก็มี Summon Stone นี่ครับ มี Evolution มี Evolution แก๊งด้วยนะ เหมือนผมจะได้สี่อันเนาะ นี่ครับ ของดีนะครับที่ผมได้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมก็ขอฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ